สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนมังคุดนะคะ มาดูว่าน้องเขาโตลูกโตแค่ไหนแล้ว ดูสิวันนี้จะถึงคิวให้น้ำดันด้วยนะคะ ปีนี้ที่สวนของเราก็ดกเหมือนทุกปีนะคะ มังคุดก็จะเยอะเหมือนทุกปีแต่รู้สึกว่าปีนี้ผิวเขาจะสวย แล้วลูกเขาจะใหญ่ นี่ค่ะ นี่จะเป็นผิวมันนะคะ ผิวมันลูกโต ถ้าเกิดว่าผิวมันลูกใหญ่เนี่ยก็ราคาก็จะดีอยู่ค่ะ มังคุดเราก็จะประมาณสักร้อยกว่าต้นค่ะ นี่ลูกใหญ่ค่ะ ลูกสวยมาก เราจะปลูกแซมกับทุเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นทุเรียนพันชนีค่ะช่วงประมาณสักกลางกลางเดือนเมษาก็น่าจะเก็บได้แล้วค่ะ เขาจะมีแบบออกมาแบบหลายรุ่นมากเลยนะคะ เราต้องคอยดู นี่ค่ะ ต้นนี้รู้สึกว่าเหมือนใบจะรัดอ่อน แต่ก็ยังพอได้อยู่นะคะ ชุดแรกเขาจะได้อยู่ แต่พอชุดหลังเนี่ย เขาจะรัดใบอ่อน แต่ต้นนี้นะคะ ลูกเขาจะสวยทุกปีเลยค่ะ ลูกจะใหญ่ และสวยทุกปี นี่ค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้ผิวมันใหญ่เลยนะคะ มีทุเรียนด้วย ไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ดูเรื่อยๆนะคะ ถึง ความเจริญเติบโตของเขา เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ